บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรงอันนี้เป็นเป้าหมายที่อัลลอฮ์บอกถึงการบัญญัติการถือศีลอดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามผู้ศรัทธาทั้งหลายการถือศีลอดถูกบัญญัติแก่พวกเจ้าแล้วกามากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมเหมือนกับที่มันเคยถูกบัญญัติกับคนก่อนหน้าพวกเจ้าละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรงอายะนี้ได้พูดถึงบัญญัติการถือศีลอด และได้พูดถึงเป้าหมายที่อัลลอฮ์บัญญัติให้มีการถือศีลอดว่าอัลลอฮ์ต้องการให้เกิดความยำเกรงในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามไม่ละทิ้งคำพูดที่เป็นบาปการกระทำที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นไร้สาระทั้งคำพูดและการกระทำเนี่ย มันลัมยะดะกอลัซซูรวัลอามัลบิฮิฟะลัยซะลิลลาฮิฮาญะตุนฟีอัยยะดะตอามะฮุวะชะรอบะฮ์อัลลอฮ์ไม่ต้องการที่จะให้เขา ไม่ต้องการที่จะให้เขาทิ้งอาหารและก็เครื่องดื่มของเขาหมายถึงว่าจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เราทิ้งอาหารเครื่องดื่มในขณะถือศีลอดเนี่ยเพื่อบรรลุสู่ความยำเกรงเพื่อเราจะได้ตระหนักในคำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเราเป็นผู้ยำเกรงแล้วเราจะได้รับทางนำจากอัลกุรอานเพราะเดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาอย่างที่เราได้บอกว่าซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีคัมภีร์เล่มนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆในนั้นฮุดัลลิลมุตตะกีนเป็นทางนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงดังนั้นเรามาใคร่ครวญอายะที่ว่านี้ว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูที่เราดูอัลลอฮ์เรียกบรรดาผู้ศรัทธาการถือศีลอดในปัจจุบันเขาเรียกว่าคือ IF ก็คือการอดอาหารเพื่อดีท็อกหรือว่าชำระพิษออกจากร่างกายซึ่งการอดอาหารเนี่ยมันดีสำหรับทุกคนนะ มันดีสำหรับทุกคนแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกเฉพาะผู้ศรัทธา เนื่องจากว่าหนึ่งเนื่องจากว่าผู้ศรัทธาเป็นบุคคลพิเศษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เขาได้รับความพิเศษแม้ว่าการถือศีลอดมันดีสำหรับทุกคนที่อัลลอฮ์บอกว่าอันตะซูมูคอยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนและการถือศีลอดนั้นมันดีสำหรับพวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้มันดีสำหรับทุกคนแต่ว่าอัลลอฮ์บัญญัติเฉพาะผู้ศรัทธาเนื่องจากว่าผู้ศรัทธาเป็นคนพิเศษของอัลลอฮ์อีกนัยยะหนึ่งก็คือนัยยะที่สองเนื่องจากว่าจะไม่มีใครแม้เขาจะรู้ถึงประโยชน์ของการถือศีลอดอย่างมากมายก็ตาม ไม่มีใครที่จะสามารถถือศีลอดได้นอกจากเขาต้องเป็นผู้ศรัทธาอัลลอฮ์ไม่ได้เรียกนะสังเกต ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูไม่ได้เรียกว่าโอ้บรรดาผู้แข็งแรงทั้งหลาย หรือไม่ได้เรียกว่าโอ้บรรดา คนที่อายุเท่านั้นเท่านี้ทั้งหลาย แต่เราเรียกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาหมายถึงว่าคุณสมบัติจุดสำคัญของคนที่จะถือศีลอดต้องเป็นผู้ศรัทธา เพราะนั่นเป็นคุณสมบัติเดียวและเป็นคุณสมบัติที่สำคัญยิ่งที่จะสามารถอดอาหารได้ที่เราลองดูบางทีคนเนี่ยอาจจะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ บางทีเป็นโรคไม่สบายด้วยซ้ำไปแต่ถามว่าถือศีลอดได้ไหมถือศีลอดได้ เหตุผลอะไรที่ทำให้เขาถือศีลอดได้ร่างกายอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่นักแต่เนื่องจากอีหม่านเขามีความเข้มแข็งกับอีกคนหนึ่งบางทีเขาอาจจะร่างกายแข็งแรงแต่เขาไม่เป็นผู้ศรัทธา ถามว่าเขาจะสามารถอดอาหารวันหนึ่งกับคืนหนึ่งหรือว่าในต่อวันเนี่ย30วันติดต่อกันเนี่ยวันละ13ชั่วโมงอดอาหารอดเครื่องดื่มเนี่ยอดได้ไหม อดไม่ได้ แม้ว่าจะแข็งแรงขนาดไหนก็ตามแม้เป็นผู้ชายร่างกายกำยำถามว่าเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาดังนั้นนี่คือจุดที่อัลลอฮ์ได้ชี้ว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนอกจากอัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธาแล้ว ในขณะเดียวกันในหะดีษกุดซีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกรายงานไปถึงอัลลอฮ์ว่าอิลลัสซอมฟะอินนะฮูลีการถือศีลอดเนี่ยมันเป็นงานการงานของอัลลอฮ์อุลามะได้บอกว่า เนื่องจากไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่จะถูกสักการะด้วยการถือศีลอดนอกจากอัลลอฮ์หมายถึงมีพระเจ้าที่ถูกสักการะด้วยอิบาดะห์คล้ายๆการละหมาดมีการสุญูดมีการรุกัวก้มโค้งมีการเวียนรอบคล้ายๆกับการตอวาฟรอบกาบะห์ มีการดูอามีการเชื่อสัตย์พลีมีการบนบาน พระเจ้าอื่นถูกสักการะด้วยกับอิบาดะห์เหล่านี้ นอกจากการถือศีลอดที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกสักการะด้วยการอดอาหารอดเครื่องดื่มเพื่อพระเจ้าอื่นใดนอกจากที่มุสลิมทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการถือศีลอดเนี่ยมันจึงเป็น คำสั่งจากอัลลอฮ์ให้ผู้ศรัทธาทำและมันก็เป็นการที่ผู้ศรัทธาทำเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นสองด้านอัลลอฮ์ใช้เฉพาะผู้ศรัทธาและผู้ศรัทธาก็ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เป็นบัญญัติที่ถูกเกิดขึ้นกับพวกเจ้า ผู้ศรัทธาในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นบัญญัติที่เกิดขึ้นในก่อนหน้าพวกเจ้าหมายถึงว่าบัญญัตินี้มันมีมาตั้งแต่เนิ่นนานสมัยนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และมีจนกระทั่งถึงทุกวันนี้และจะเรื่อยไปจนถึงวันกิยามะห์ซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าใดนอกจากอัลลอฮฺตราบใดที่มีการถือศีลอด ตราบนั้นก็จะบ่งบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และก็เช่นเดียวกันการถือศีลอดเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเป็นเอกภาพของมุสลิมที่อยู่ในการถือศีลอดทุกคนเนี่ยถือศีลอดทั่วโลก แล้วก็ตลอดทุกยุคทุกสมัย นี่คือความเป็นเอกภาพที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะฉายให้ประชาคมโลกได้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของมุสลิมแม้มุสลิมอาจจะมีความขัดแย้งกัน บ้างในหลายๆเรื่องหลายๆราวก็ตามแต่พอถึงอิบาดะห์แล้วการละหมาดการถือศีลอดพวกเขาเป็นเอกภาพและสุดท้ายคือละอัลละกุมตัตตะกูลเป้าหมายสำคัญก็คือเพื่อให้พวกเจ้าเกิดความยำเกรงเรามาทบทวนครับว่ารอมฎอนผ่านมาจะ1สัปดาห์แล้วเนี่ยเราบรรลุสู่เป้าหมายแห่งการยำเกรงแล้วหรือยังอายะนี้เป็นอายะแรกอินชาอัลลอฮ์ผมจะนำอายะถัดไปเนี่ยมานำเสนอกับพี่น้องเรื่อยๆอายะที่อัลลอฮ์ได้พูดถึงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและใครต้องการที่จะให้รอมฎอนมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นผมนำเสนอหนังสือคู่มือใคร่ครวญอัลกุรอานหนังสือเล่มนี้ที่ผมรวบรวมมาเนี่ย10เล่มอยู่ในเล่มเดียวนะจะทำให้เราอ่านอัลกุรอานแล้วได้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้น แล้วก็บรรลุสู่เป้าหมายของเดือนรอมฎอนนี่ก็คือว่าเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา และอ่านอัลกุรอานอย่างใคร่ครวญ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته คัมภีร์ที่มีความจำเริญอัลลอฮ์ประทานลงมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อการใคร่ครวญ ดังนั้นถ้าใครต้องการที่จะให้ ชีวิตของเราได้มีอัลกุรอานอย่างใคร่ครวญนะหนังสือเล่มนี้มูลค่ามากกว่า 3,000 บาท แต่ผมตั้งราคาเพียงแค่ว่า 2,000 นี่คือคุ้มค่า แล้วก็ยังไม่ได้มีใครทำแบบนี้ในเมืองไทย ถ้าพี่น้องสนใจพิมพ์คำว่า CF นะ ราคาพิเศษตอนนี้ยังได้อยู่ 1690 อีก 10 ชุด 1690 ในได้เล่มนี้ แล้วก็แถมเสบียงสู่รอมฎอนอีกเล่มหนึ่ง แล้วก็แถมอัซการ์ฉบับพกพาอีกเล่ม ถ้าใครสนใจพี่น้อง CF มาได้เลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์